สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านด้วยนะครับผมกลับมาพบกับช่องอ้ายพาเพลินนะครับ ก่อนจะรับชมวัตถุมงคลนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตาม กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับเอาวันนี้นะครับ เดี๋ยวเรามาย้อนชมนะครับ พระ เก่าสักนิดหนึ่งนะครับ วันนี้นะเดี๋ยวพามาชมนะครับเหรียญ หลวงปู่ทวดนะครับ แจกปีนังนะครับ ปีศูนย์เจ็ดนะครับ ปีสองพันห้าร้อยสิบเจ็ดนะครับบล็อกเสาอากาศหูขีดนิยมนะฮะอ่ะวันนี้เดี๋ยวพาเอามาชมกันนะครับ อ่ะนี่นะครับผม รุ่นนี้นะครับออกปีศูนย์เจ็ดนะครับ อาจารย์ทิม ธัมมธโรนะครับ สร้างเมื่อปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด นะครับ ที่วัดช้างให้ปัตตานี นะครับ และได้แจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาร่วม ทำบุญที่วัดช้างให้ไปส่วนหนึ่งนะครับ ส่วนที่เหลือ ท่านจะส่งไปที่วัดเอี่ยมวรนุชนะครับจัง ที่กรุงเทพ ก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะครับ เพื่อให้ญาติโยมที่มาทำบุญนะครับ เหลือจากนั้นท่านได้นำพาไปที่วัดไทยในปีนังนะครับ เพื่อแจกจ่ายให้กับญาติโยมที่มาทำบุญ ที่ปีนังนะครับ พระส่วนใหญ่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะฮะ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ จึงไปตกอยู่ที่ปีนังมาเลเซียนะครับ ดังนั้นนะครับจึงไม่ค่อยเห็นในท้องตลาดมากนักนะสำหรับ รุ่นนี้ นะครับ แต่ผมก็ยัง แต่ก็งงนะ ปีศูนย์แปดนิยมกว่านะฮะนิยมกว่าศูนย์เจ็ดนะครับ นี่ ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งรุ่นนะที่สวยงามนะครับ อาจารย์ทิมนะครับ ธัมมธโรนะครับ เป็นพระเกจิอาจารย์ชื่อดังแห่งวัดช้างให้จังหวัดปัตตานีนะครับ ผู้เป็นที่เคารพศรัทธาอย่างกว้างขวางนะครับ จากผู้สร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดนะครับ แล้วก็ มีชื่อเสียงด้านพุทธคุณโดดเด่นไปทางคงกระพันนะครับ และเมตตามหานิยมนะครับ นี่อ่ะเดี๋ยววันนี้พามาชมเหรียญนะครับ แจกปีนังนะเหรียญแจกปีนังนะครับ หลวงปู่ทวดนะครับรุ่นนี้นะครับก็ไม่ได้ระบุการจัดสร้างเหมือนกับทุกๆรุ่นนะครับ ที่ ออกวัดช้างให้นะครับจะไม่ค่อยระบุการจัดสร้าง นะครับ จนทำให้เกิดกระแสปัจจุบันนี้นะครับปู่หลวงปู่ทวด นะ เรื่องเกเรื่องปลอมนะครับที่ออกโซเชียลโหนกระแสนะครับก็ลองไปชมดูได้นะครับ บางรุ่นก็ไม่เคยพบไม่เคยเห็นนะครับ ก็อย่างว่านะครับ อะไรมันก็เกิดขึ้นได้ นะ เอาวันนี้ผมก็เลย งัดเอาออกมาให้ทุกท่านได้ชมกันนะครับ อันนี้นะครับ อาจจะซูมไม่ได้เต็มที่นะครับ อ่านี่นะครับ เป็นบล็อกเสาอากาศนะครับเสาอากาศตรงไหนนะครับด้านหลังนะ นี่นะครับด้านหลัง นี่นะครับ นี่ เสาอากาศจะรู้สึกว่าจะมีอยู่สามเส้นนะ นี่ตรงนี้ อ่าตรงนี้ด้วยนะ อ่านี่นี่นี่ ตรงนี้เส้นหนึ่ง นะครับ คมชัดสวยนะครับสภาพขึ้นหิ้งนะนี่ สภาพต้องบอกเลยว่าขึ้นหิ้งมากนะ อ่ะก็พบเจอ หกเหรียญตอนนี้นะครับเดี๋ยวถ้ามีโอกาสเดี๋ยวจะพยายามหามาอีกนะครับ อ่ะวันนี้ก็เป็นแบบ พระเก่าพระเก่ากันหน่อยนะครับเออแล้วก็มีเส้นตรงนี้นะครับผมก็ไม่ค่อยรู้รายละเอียดมากพระเก่านะครับผมถึงไม่ค่อยนำมา โชว์นะครับเห็นไหมนี่ นี่ก็มีเสี้ยนนะครับ นี่คือจุดจ่ายตังค์เลยนะ เนี่ย คือจุดจ่ายตังค์เลยนะครับ นี่ อ่านี่นะครับ สวยขึ้นหิ้งนะครับผิวประหลอด นะ เหมือนกันหมดทุกองค์นะครับ ดูขอบตัดกัน พามาดูขอบตัดนะครับ ทุกอย่างจบที่ขอบตัดนะ อ่านี่นะครับ อ่านี่นะครับตัวตัดเดียวกันนะครับ รายละเอียดนี่ผม ไม่ค่อยทราบอะไรมากมายนะแต่ พี่บางท่านนะครับที่ชมคลิปนี้อาจจะรู้นะครับอาจจะรู้นะครับก็สามารถนะครับแสดงความคิดเห็นกันได้ นะครับในคอมเมนต์นี้นะครับ เพราะว่าผมไม่ไม่ไม่ค่อยได้ศึกษาพระเก่านะครับ เพราะปัจจุบันนี้ผมเน้นแต่พระใหม่อย่างเดียว <laughs> ปัจจุบันนี้เน้นพระใหม่อย่างเดียวนะครับ พระเก่าก็เลยไม่ค่อยได้ออกมารีวิวนะครับ เพราะเรื่องประวัติการจัดสร้างอะไรเงี้ยนะ เพราะว่าไอ้สิ่งที่ ไม่ศึกษาก็จะทำให้แบบ ไม่รู้อะนะ ก็ไม่รู้อะไรรายละเอียดมากมายนะครับ เหมือนกับพระใหม่ พระใหม่นี่จะกล้าพูดกล้าอะไรนะครับ อ่านี่นะครับ สวยๆทุกองค์นะครับ นี่พระเก่าก็จะประมาณนี้นะครับ ความคมชัดก็อาจจะ ไม่เนียนเหมือน เหมือนพระใหม่นะครับ ขอบตัดนะขอบตัด ดูขอบตัด อ่าด้านนี้ดูไปแล้วนะครับลองชมด้านนี้บ้างนะครับ อย่างที่คุณบอยท่าจันทร์บอกนะ ขอบตัดต้องเป็นตัวเดียวกันนะครับ นี่ จะหยาบหน่อยนะขอบตัดสมัยก่อนนะครับ จะหยาบ ก็เลยเห็นได้ชัดนะครับปัจจุบันนี้ทำเนียนเนียนมากนะครับ นี่ ขอบจัดขอบตัดนะถือว่าเป็นจุดสำคัญหลัก นะ ถือว่าเป็นจุดสำคัญหลักเลยนะครับในการดูพระ นะครับ เห็นไหม ในการดูพระนะครับพระเก่านะครับ เขาเลยต้องอ้างอิงที่ขอบนะครับขอบตัดซะส่วนใหญ่ นะ เพราะว่าเหมือนถ้าเปรียบเทียบลายมือก็ก็ลายมือคนนี่แหละดีๆนี่แหละนะครับ อ่าหรือเปรียบเทียบอีกอย่างหนึ่งคือ คิว อาร์ code นะครับ คิว อาร์ code ปัจจุบันนะครับถ้าเปรียบเทียบปัจจุบันนะนะเปรียบเทียบแบบมองง่ายๆเลยอะ คิว อาร์ code ที่เป็นแบบเป็นเส้นๆๆๆนะครับที่เราซื้อของนะฮะสังเกตดูสินค้าข้างๆนะครับจะมี คิว อาร์ code อะไรเงี้ยนะครับเหมือนกันเลย นะครับ นะ นี่ อ่ะหกองค์นี้นะหกองค์นี้นะเดี๋ยวจะแบ่งสัก สามสี่ องค์นะครับเพราะว่าจะเก็บไว้บ้างนะครับไหนๆก็ออกมาแล้วนะครับโชว์แล้วนะครับก็มีประมาณนี้นะทุกคนแต่ถ้าหลายๆท่านสนใจนะเดี๋ยวผมลองลองค้นหาดูอีกนะครับอาจจะมีเพิ่มเติม นะครับ อย่างนี้นะครับพร้อมห่วงนะครับ เส้นมีทุกองค์นะ ถ้าของแท้ต้อง ดูตรงนี้ดีๆนะครับ อันนี้นะครับ นี่นะครับ หูขีดนะครับ บล็อกเสาค่ะ หูขีดตรงนี้เนี่ยที่เขาบอกหูขีดหูขีด นี่ นี่นะครับ ตรงนี้จะเป็นเส้นนะครับ จะเป็นเส้นขีด สองข้างนะครับสองข้างเลย นะครับด้วยความละเอียดสมัยก่อนเนี่ยคือ การ กัดบล็อกนะครับ การเจียบล็อกนะครับ อาจจะพวกซอกพวกมุมเนี่ยอาจจะ ค่อนข้างที่จะ ยากนะครับ ในการอุปกรณ์เครื่องไม้เครื่องมือนะครับ อาจจะเข้ามุมยากอะไรเงี้ยนะครับ นี่นะครับ ด้านหลังก็เป็นเสาอากาศนะครับ ด้านหน้าจะเป็นหูขีด โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับ ก็รู้สึกว่าเหมือนทำลงหนังสือด้วยนะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะรุ่นนี้นะ เดี๋ยวเดี๋ยวผมหาดูก่อนนะ อ่ะ นี่นี่ อ่ะนี่นะครับ อันนี้จะเป็นปีศูนย์เจ็ด นะครับ นี่ก็จะเป็นปีศูนย์แปด ศูนย์แปดจะนิยมกว่านะครับอ่าศูนย์แปดอ่ะถูกต้องศูนย์แปดจะนิยมกว่าศูนย์เจ็ดนะครับ อ่านี่นะครับที่ผมรีวิวก็จะเป็นตรงนี้ นี่นะครับ ตรงนี้ อ่าเหรียญหลวงปู่ทวดนะครับ รุ่นทะเลซุงนะครับ ส่วนรายละเอียดเรื่องประสบการณ์รู้สึกว่าจะมีประสบการณ์นะ แต่ก็เนิ่นนานมากๆแล้วนะครับ น่าจะเป็นพวกอุทกภัยนะครับแต่ก่อนนะครับ แล้วก็รอดพอรุ่นนี้นะครับ ก็ลองไปหาข้อมูลกันดูนะครับผมก็ของผมก็ความรู้มันก็ไม่ได้แน่นอะไรมากนะครับ เพราะเป็นพระเก่าผมก็เลยไม่ค่อยสนใจนะครับ แต่ด้วยเนื่องจากกระแสช่วงนี้นะครับ ก็เลยเอ้าตัวเองมีก็มีหลวงปู่ทวดนี่นะก็เอ้าเอาออกมาให้ ให้ทุกท่านได้รับชมกันสักหน่อยนะครับ อ่า โอเคครับผมก็ประมาณนี้นะครับ จะเป็นรุ่นอะไรต่อไปนะฮะใน อี พี ถัดไปก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ กดถูกใจกดไลค์กดแชร์ให้กับช่องอ้ายพาเพลินด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้อ้ายพาเพลินต้องขอกราบสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ สวัสดีครับ